สวัสดีนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ฝนก็ตกอากาศก็ดีนะครับบัวบัวบัวยักษ์ก็เริ่มเริ่มจะฟื้น ลุงยาก็ยังไม่ค่อยได้บำรุงเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ส่วนต้นนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ สาม นะครับนั่นนะครับ กลีบ เจ็ดถึงเก้า กลีบนะครับถ้าว่าต้นสมบูรณ์ก็จะเป็นเก้ากลีบนะครับ นะครับ อันนี้ดอกก็จะบานสายๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูหัวบัวยักษ์ หัวบัวยักษ์ที่เป็น ไส้ไส้เกสรแฟนซีกันนะครับ มาดูกันสิว่า วิวัฒนาการของการลงหัว เขาไปถึงไหนแล้วนะครับลุงยามาแช่ไว้ในนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ เดี๋ยวนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้คือหัวบัว ไส้เกสรแฟนซีนะครับ ก็เสี่ยงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเน่าหรือเปล่านะครับเสี่ยงเลยนะครับเพราะว่า เราบังคับ เราบังคับตอนหัวหัวเขาแก่ก็คือต้นต้นใหญ่แล้วครับ ต้นใหญ่แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ว่าหัวจะเน่ามีสูงเลยนะครับแต่ก็ต้องเสี่ยงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ไม่เสี่ยงบังคับให้เขาลงหัวเพื่อจะ เอาต้นอ่อนเข้าไปขยาย ก็จะไม่มีทางได้ต้นที่สองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่วนอีกต้นอีกหัวหนึ่งก็จะเป็นรหัส C รหัส C นะครับรหัส C ลงหัวสมบูรณ์นะครับนี่นะครับนะครับ หัวเริ่มขยายใหญ่เท่าลูกมะนาวนะครับท่านผู้ชมนะครับ หัวนี้ก็จะให้ให้ต้นอ่อน ให้ต้นอ่อนเยอะเลยนะครับเข้าหัว หัวลักษณะนี้จะถือว่า ลงหัวที่สมบูรณ์นะครับ ก็จะมีแต่ไส้เกสรแฟนซีเท่านั้นนะครับ ที่ ต้องลุ้นเลยนะครับว่าจะมีต้นที่สองหรือไม่ครับถ้าหัวเน่าก็คือเน่านะครับท่านผู้ชม นะครับ ไปดูบัวบานวันนี้นะกันนะครับ ต้นนี้ไส้เกสร ไส้เกสรสวยนะครับต้นนี้นะครับ สีออกบานเย็นเลยนะครับแล้วก็ ปลายกลีบที่เป็นสีชมพูบานวันแรกสวยนะครับ สายๆประมาณเก้าโมงก็จะบานนะครับ อันนี้ดอกบานวันที่สี่แล้วนะครับดอกนี้นะครับ เกสรก็เหี่ยวหมดแล้วนะครับ นะครับ บานใหม่ๆสวยนะครับดอกบานวันแรกกับบานที่สองสวยนะครับ เราไปดูรหัส รหัส คิว สอง รหัส คิว สอง ก็ต้นก็เริ่มแก่แล้วนะครับลุงยา ก็จะบังคับให้เขาลงหัวนะครับต้นเริ่มแก่แล้วนะครับ ก็ นี่สี สีม่วงนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนั้นก็สีม่วงนะครับเห็นไหมครับ สีม่วง นะครับ ก็มีมีหญ้าขึ้น นะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับต้นนี้อันนี้ดอกบานวันที่ห้าแล้วนะครับ นะครับบานบานวันแรกเดี๋ยวลุงยาจะถ่ายให้ชมนะครับ ก็ นะครับ ลุงยาก็จะลุ้นลูกไม้ใหม่ๆเพื่อ อาจจะดูสีเขานะครับอันนี้นะครับเป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ที่เกิดจากเมล็ดของอ่าไส้เกสรแฟนซีนะครับ ก็มีตรงนี้มีอยู่ห้าต้น ก็จะมาลุ้นนะครับว่า เราจะได้รูปทรงแล้วก็สีอะไรนะครับสำหรับ ลูกไม้ที่จะ ให้ดอก จะให้ดอกอีกประมาณสัก ครึ่งเดือนก็จะได้เห็นดอกแล้วนะครับลูกไม้ นะครับที่เพาะจากเมล็ด นะครับ ตอนนี้ก็โตแล้วนะครับ นะครับ ลักษณะใบก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับสำหรับลูกไม้นะครับเห็นไหมครับ ใบก็จะมีจุด นะครับ ลักษณะโดยทั่วไปก็จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ก็มาลุ้น หัวบัวของไส้เกสรแฟนซีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ จะเน่าหรือว่าจะได้ต้นอ่อนก็ ต้องมาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ามีอยู่ต้นเดียว <laughs> ลุงยาจะขายก็เสียดายนะครับก็คือ เสี่ยง เสี่ยงเข้าสูญพันธุ์ไปเลยนะครับ ลักษณะนี้เหมือนกับ โอกาสที่จะเน่าโอกาสที่หัวบัวจะเน่าก็มีสูงนะครับท่านผู้ชมนะครับ บัวลุงยาก็ยังมีขายอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ถ้ารับสามต้นขึ้นไป สามต้นขึ้นไปก็ต้นละสองร้อยนะครับรวมค่าจัดส่งแต่ถ้ารับต้นเดียวก็ต้นละสามร้อยเก้าสิบ รวมค่าจัดส่งนะครับเพราะว่า ถ้าหลายๆต้นน้ำหนักเขาสูงน้ำหนักเขาสูงนะครับการส่งขนส่งก็จะ สูงสูงตามนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ที่ลุงยาจะไว้ก็จะเป็นไข่เกสรสีแดงนะครับแล้วก็ทรงกลีบก็ห้ากลีบขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม ส่วน ต้นที่เป็นเก้ากลีบก็คือ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ก็ยังมีอยู่หลายต้นนะครับ ก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ลุงยายังไม่ได้ บำรุงบัวยังไม่ได้ <laughs> นั่นเลยนะครับก็คือตอนนี้ปล่อยแดดร้อนรอให้เข้าระยะหน้าฝนก็จะ จัดจัดกระถางจัดอะไรใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ นะครับ ก็จะเห็นโล่งๆประมาณนี้นะครับ นะครับ แต่ก็ยังมียังมีบัวอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่ะ <laughs> คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ไปแล้วนะครับ